สวัสดีครับ เรามาพบกับช่องครอบครัวพุทธเกษตรHomdin Channel สำหรับวันนี้ เราจะพาท่านมาชมบรรยากาศ สองข้างทางระหว่าง ทางไป เขื่อนท่าด่าน ขุนด่านปราการชลในเส้นของศรีนศรีนาวา ซึ่งเส้นนี้จะมาจากอำเภอเมือง จังหวัดนครนายกเป็นอีกเส้นหนึ่งสามารถที่จะมาเขื่อนท่าด่านขุนด่านปราการชลได้ สำหรับหลายท่านที่มาเส้นนี้คงทราบกันดีเนาะ เราเลยเก็บบรรยากาศระหว่างสอง ช่องทางในช่วงอากาศเที่ยงๆ กับบรรยากาศแล้วเส้นทางด้านขวามือก็จะไปอ่างเก็บน้ำบางบอน ประมาณสิบหกกิโลแล้วก็สามารถที่จะ ขึ้นเขาใหญ่ ทางด้านปราจีนได้ก็ถือว่า เป็นเส้นทางท่องเที่ยวทางธรรมชาติเชิงนิเวศได้เป็นอย่างดีนะครับ นี้บรรยากาศทั้งสองข้างข้างทางก็เป็นธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ มีบ้านเรือนของประชาชน อยู่เป็นจุดเป็นจุด ก็เห็นถึงความงดงามของธรรมชาติ เราจึง เก็บบรรยากาศมาฝากทุกท่านนะครับ เส้นนี้ แต่ก่อนหลายท่านที่ยังไม่เคยมา หรือว่าหลายท่านที่มาแล้วก็คงรู้ว่าเส้นนี้เป็นเส้นเก่าแก่ในการสัญจรไปมาระหว่างคน ที่อยู่ หินตั้งศรีนาวา เข้าไปทำธุระหรือ ติดภารกิจในตัวเมืองก็ใช้เส้นนี้เองนะครับ แต่ก่อนเส้นนี้ก็ยังไม่ได้พัฒนามาก ช่วงห้าปีสิบปีมานี้ถนนมีการ ทำใหม่ก็ทำให้การสัญจรของเราสะดวก แล้วเส้นหลักๆอีกหลายคนที่เคยสัมผัสก็คือเส้น สาริกานางรองก็คือเส้นนั้นมาจากตรงจากตัวอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกเช่นกัน ก็ได้รับการพัฒนาถนนเป็นสี่เลนแต่สำหรับเส้นนี้เป็นสี่เลนที่ผ่านมาเมื่อกี้ก็เหลืออยู่สองเลนสวนทางกัน แต่ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่า บรรยากาศ สองข้างทางยังอุดมสมบูรณ์สวยงามเช่นเคยนะครับ นี่แหละครับเราจึง อดใจไม่ได้ที่จะเก็บมาฝากสำหรับคนที่ชื่นชอบธรรมชาติทีนี้ก็เข้าสู่บ้านคีรีวัน ช่วงนี้พื้นที่รอบข้างก็ทำสวนแล้วก็ทำนาผสมผสานกันไป ถ้าเป็นช่วงผลไม้ฤดูมะยงชิด มะปรางพวกนี้จะเยอะมากในอยู่ในโซนนี้แล้วก็ ผลไม้อื่นๆอีกเช่นกันครับ ความงดงามของธรรมชาติ แบบบ้านๆแบบวิถี บ้านๆในช่วงท่ามกลางโรคภัยไข้เจ็บ หลายท่านไปไหนไม่ได้ก็ เก็บมาฝากนะครับใครที่ ยังไม่ได้มาเที่ยวจังหวัดนครนายกก็หาโอกาสเมื่อเหตุการณ์ปกติก็สามารถมาเที่ยวในเชิงอนุรักษ์พัฒนาแล้วก็ชื่นชมนิเวศทางธรรมชาตินิเวศทางการเกษตรได้ ถือว่าเป็นการ สร้าง พลังให้ชาร์จแบตชีวิต ให้ กับชีวิตที่กำลังอ่อนล้ากับการทำงานได้ สามารถสัมผัสนี้ครับทางธรรมชาติสวยงามครับที่เลยเก็บมาฝากทุกท่าน ทาง ทีมงานของเราก็พยายาม เก็บภาพแบบผ่อนคลายแบบธรรมชาติแบบบ้านๆ บางครั้งก็ไม่มีสาระอะไรหรอกครับแต่ว่า เราอาศัยแบบธรรมชาติแบบบ้านๆแบบวิถีบ้านๆเอามาฝากให้ทุกท่านได้ ดูเพลินๆสำหรับเส้นทางนี้ก็ตามที่เราทราบกันไปแล้วเมื่อกี้ว่าเป็นเส้นทาง ของเส้นศรีนาวามาที่เขื่อนขุนด่านปราการชล แล้วก็วน ซ้ายอ้อมไปเส้น ของสาริกานางรองอันนี้เส้นนี้สัมพันธ์กัน ตรงนี้ก็เป็น อีกเส้นขวาก็เป็นภูกระเรียง เป็นศูนย์การเรียนรู้หลายๆท่านที่มาท่องเที่ยวเคยเที่ยวชม เป็นการเป็นศูนย์รวมของภูมิปัญญาท้องถิ่นหรือภูมิปัญญาชาวบ้าน ภาษาอังกฤษเรียกว่า wisdom นะครับคือภูมิปัญญา อันนี้เราจะเลี้ยวซ้ายไปเส้นเลี้ยวซ้ายนี้จะไป ทางตัดทางไปที่ เส้นสาริกานางรองแต่ว่าระหว่างทางที่สวยงามที่เราจะมาฝากคือเรามีสะพานข้ามแม่น้ำจังหวัดนครนายก แล้วก็วัดวาอารามทั้งสองข้างทางก็ ติดกันเยอะพอสมควรแล้วต้นไม้ที่อยู่ในธรรมชาติแล้วก็ สวยงามนะครับสวยงามสวยงาม นี่ครับ วัดนี้วัดเขา นางบวชเขาเดิมนางบวชเขาวัดวัดเขานางบวช นี่จะมีอยู่ยอดเขาเดี๋ยววัน ไหนว่างๆจะมาเก็บ ให้ชมว่าบนยอดเขาสวยงามแค่ไหนมีมีรอยพุทธบาท แล้วก็บันไดขึ้นเป็นพญานาคเราจะมาเก็บ เราก็จะเห็นภูมิทัศน์หรือทิวทัศน์ บรรยากาศของเขื่อน ขุนด่านปราการชลแล้วก็บรรยากาศในตัวจังหวัดนะครับ ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงเดือนแปดวันนี้ก็เป็นวันพระด้วย ก็ท้องที่ท้องนาเกษตรกรรม ก็มีการปักดำทำการเกษตร ก็ถือว่าเป็นช่วงเข้าพรรษาของพระด้วย ด้วยโอกาสเหล่านี้ด้วยสถานการณ์อย่างนี้ ไปไหนไม่ได้ก็ หาธรรมชาติให้ทุกท่านได้เสพ สัมผัสจาก การได้ดูได้ชม ถือว่าเราก็ได้เข้าถึงธรรมชาติอีกรูปแบบหนึ่งเช่นกันนะครับ รอบข้างก็มีดอกไม้ที่กำลังบานสวยงามครับ เส้นทางนี้ก็สามารถลัดสัญจรถ้าเส้นสาริกานางรองถ้าเราเข้าไป ตรงไปที่น้ำตกถ้าติด ถ้าเส้นทางรถเยอะในช่วงเทศกาลเราก็สามารถเอาเส้นนี้มาหลบ รถได้ ก็ถือว่าเป็นทางผ่านทางสัญจร ระหว่างเส้นหลักทางสาริกามาศรีนาวา รอบ ก็ถือว่าเป็นเส้นทางที่ สะดวกสบายแล้วก็มีการทำ ถนนอย่างดี ฉะนั้นแล้วครับ บรรยากาศอย่างนี้ ก็อย่าเพิ่งเบื่อนะครับก็ อยู่รับชมกันไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะจบ ที่ท่านที่ให้การติดตามก็ขอบคุณที่ให้การติดตามเรื่อยมานะครับ นี่ก็จะถึงเป็น สามแยกสี่แยกแล้วเนาะสี่แยกตรงนู้นก็เป็นเขาหล่น ถ้าใครดูในคลิปก่อนๆที่พาขึ้นในเขาหล่นก็ ตรงนี้ก็เป็นสี่แยกเขาแดง ไปวัดเขาแดงเนาะสีเป็นสี่แยกช่วงนี้ก็เป็นไฟแดงอยู่ มีคำถามบอกว่าเออทำไมคนเนี่ยหมูชอบ ดู ทำไมคนชอบ ดูไฟอย่างเงี้ย ถ้าเห็นไฟแดงทุกทีรถจะจอดดูไฟกันเลย แต่ถ้าไฟเขียวจะวิ่งหนีเลยนี่ครับว่าไฟแดงมีอิทธิพลมากกับการ ให้ทุกคนได้จอดรถชมดูไฟ อันนี้เป็นการแซวแล้วเล่นนะครับ อันนี้ก็ท้องฟ้าของเราก็ สดใส สำหรับวันนี้ สดใส แต่ว่าเย็นๆมาเนี้ยก็ ก็พอสุดท้ายก็ฟ้าฝนก็โปรย ชุ่มฉ่ำมาเหมือนเดิม ก็ถือว่านครนายกเป็นเมืองที่ ฝนฟ้าเป็นใจให้กับการทำการเกษตรแล้วก็ ส่วนหนึ่งก็มาจากต้นไม้ภูเขาที่ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ก็เลยทำให้ ฟ้าฝนเป็นใจ ในทุกฤดูก็จะไม่ค่อยพลาดเรื่องของน้ำฝน ก็จะมีเพียงพอ เนาะ ถ้าเส้นขวามือเนี่ยเส้นขวามือเรานี่ก็จะไปน้ำตก สาริกานางรองวังตะไคร้แล้วก็เชื่อมไปที่ ขุนด่านเขื่อนขุนด่านปราการชนถ้าจะเป็นด้านซ้ายมือเนี่ย ก็จะเข้าไปในตัวจังหวัดนครนายกหรือว่าวัดหลวง วัดหลวงพ่อปากแดงนี่ครับหลายคนที่มาวัดพระมณีเนาะ ตรงนี้ตรงไปนี่ก็จะเป็นวัดเขาแดงแล้วก็จะมีสุสาน ต่างๆแล้วปีน สามารถเราเดินทางไปที่น้ำอ่างเก็บน้ำห้วยปรือ ไปปากช่อง ปากช่องนี่มันไม่ใช่ปากช่องอำเภอปากช่องนครราชสีมาแต่ว่าเป็น บ้านปากช่องเป็นวัด สมบูรณ์สามัคคีหรือวัดปากช่อง เนาะ อ่านี่นะครับ ตอนนี้เราก็ ไฟเขียวแล้วเห็นไฟเขียวมาก็วิ่งหนีทุกทีแต่ไฟแดงแล้วหยุดทุกที อ่าครับ บรรยากาศในช่วงนี้ก็ แดดไม่แรงมากเหมือน อ่าเมฆจะบัง พระอาทิตย์ ก็ทำให้ไม่ร้อนมากเนาะ ก็เก็บบรรยากาศมาฝากทุกท่านนะครับนี่เห็น บรรยากาศสวยๆอย่างนี้ธรรมชาติอย่างนี้ เราอดใจไม่ไหว ที่จะเก็บมาฝาก ส่วนหนึ่งเราก็เก็บมาแล้วแต่ว่ามันคนละเส้นทางกันเนาะ อันนี้เรามาดูสองข้างสองข้างทาง ก็จะเป็นสวน เป็นบ้านแต่ละหลังก็อยู่อยู่ในสวน ข้างก็มีอยู่ใกล้ภูเขาก็ถือว่าร่ำรวยธรรมชาติ วิถีชีวิตก็ เป็นเศรษฐกิจแบบพอเพียงก็ถือว่า สามารถดำรงเลี้ยงตัวเองได้อย่างสบายๆในช่วงยิ่งในช่วง โควิดหรือความ ลำบากในการทำมาหากินในปัจจุบันก็ใครมีสวนมี ต้นไม้มี พื้นที่ในการทำการเกษตรก็สามารถจะ ดำรงชีวิตได้อย่าง มีความสุขได้นี่วัดเขาแดงเนาะผ่านไปละ อยู่ในตำบลสาริกา นี่ก็เป็นทางโค้งสวยเลยทีเดียวนี่ก็เป็นอุโมงค์ต้นไม้ของจามจุรี ต้นช้ำฉาเนี่ยนะ ต้นช้ำฉา นี่ก็ สวยงามมากครับบรรยากาศในยามยามบ่ายๆแต่ว่าเมฆ บังพระอาทิตย์ก็ทำให้ อากาศดี อากาศดีแล้วก็ถนนหนทาง บางจุดก็เหมือนอุโมงค์ต้นไม้เนาะก็เลยสวยงามครับสวยงามสวยงาม อะไรเก็บมาฝากนะครับนี่เห็นไหมมองข้างหน้านู้นก็จะเห็นเขาทุเรียน ก็จะไปสู่เป้าหมายแล้วเลยไปนิดหน่อยก็จะเป็น โรงเรียนนายร้อย โรงเรียนเตรียมทหาร ก็ถือว่าเส้นทางเหล่านี้ก็จะเป็นเส้นทางที่ ท่องเที่ยวธรรมชาติได้เป็นอย่างดีข้างๆขวาของเราก็จะเป็นสุสาน ในการเก็บศพของ พี่น้องชาวที่นับที่เชื้อสายชาวจีนนะครับที่ เป็นที่เก็บ ร่างไร้วิญญาณของ ไว้ นี่ก็ เดินทาง เราตรงไปเลย เราตรงไปได้ใช่ไหม ตรงไปเลย ออกเขาทุเรียนนะ ได้ไหม ไม่ไม่ได้ใช่ไหม โอ้ตรงไปนี้ก่อนอ๋อครับ เราต้องเช็คถามโชเฟอร์หน่อยเรา ได้ไปเรา อ๋อนี่ครับบรรยากาศในช่วงบ่ายๆกับธรรมชาติ ครับ ครับโอ้ตอนนี้เราก็มี บรรยากาศที่ดีมากเลยครับ สวยงามครับมุมนี้ครับมุมนี้ทางจะคอยแล้วมองเห็นภูเขาก็ถือว่า ได้ชมธรรมชาติในยามบ่ายๆคงจะกลับไปนี้ก็คงจะนอนเว้นแซ่บขนาดเพราะว่านอนเว้นหมายถึงว่า พักผ่อนกลางวันนะครับนอนเว้น ภาษาอีสานว่านอนเว้น แต่ท่าน นี่ครับในทางตรงไปแล้ว สวยตอนนี้ก็ไปน้ำอ่างเก็บน้ำห้วยปรือแล้วก็ ผ่าน
ก็เลี้ยวกลับตรงนี้นะครับ
จุดๆต่างๆมากมายนะครับ
ได้ครับ
ครับ ครับ นี่ครับตอนนี้ทางก็ ทางเขาน้อย ครับ แบบนี้ก็ บรรยากาศวันนี้ก็พาเรามาถึง ดูทั้งธรรมชาติมาดูทั้งบ้านเมืองทั้งความเจริญแล้วก็วิถีชีวิต ของชาวบ้านที่อยู่ข้าง ถนนหนทางที่เราสัญจรแล้วก็ ให้ทุกท่านได้รับชมไปพร้อมๆกัน ที่ ได้ชมกับบ้านเมืองทางนครนายกโดยเฉพาะตอนนี้เราเข้าที่เข้าตำบลเขาพระแล้ว ก็ ธรรมชาติก็ตามที่เราเห็นตามที่เรา ชมไปพร้อมๆกันนี่แหละครับ ถนนก็ดีครับถนนดี เดินทางสัญจรสบาย แล้วก็บางจุดก็มีอุโมงค์ต้นไม้ให้เรา ได้เห็นของความงามของเขานะครับ มีอุโมงค์ต้นไม้ นี่ก็ด้านขวาด้านซ้ายมือก็เป็นวัดเขาน้อยเนาะ วัดเขาน้อยวัดเขาน้อย โอ้บรรยากาศ ทุกท่านมาชมกันเนาะโอ้ถนนนี่เหมือนขึ้นขึ้นเขาใหญ่เลยนะ นี่ครับ อุโมงค์ต้นไม้ ต้นสัก ที่อยู่เรียงรายข้างถนน สวยงามเพราะตอนนี้ต้นสักดอกสักกำลังออก ก็ถือว่าได้ชม ทั้งความ ร่มเย็นของต้นไม้แล้วก็ ดอกของต้นสักนะครับ โอ้เด็กวิ่งวิ่งระวังหน่อยนะอู้เอาวางไว้ถนนด้วยอันตรายนะเนี่ยแม่ผู้ปกครองไปไหนเนาะ ก็ วันนี้ แบบผ่อนคลายผ่อนคลายนะครับเราได้ชมธรรมชาติและสองข้างทาง ทั้งเห็นท้องนาแล้วก็เห็นวิถีชีวิตในการปลูก ต้นไม้ที่หลากหลายไม้ผล ไม้เศรษฐกิจ โดยเฉพาะต้นหมากที่นี้ก็ปลูกกันเยอะกันต้นหมากคนชอบกินหมาก กัน นี้ก็ มีการลงนากัน การลงนากัน เสียมองกันนะจ๊ะ เสียมองใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ใช่ไหม เออ รถจำได้ ครับเมื่อกี้ ช้าๆหน่อยครับท่านเพื่อแกตามมา หรือว่าแกรอธรรมชมธรรมชาติ
ไม่ไม่
ฮะ แกเลี้ยวไปที่อื่นเหรอ คอมโบสายทอง นี่ครับ สวยงามมาเจออุโมงค์ต้นไม้ยามบ่ายๆถ้าใคร เคยมาก็เห็นความงดงามของธรรมชาติแห่งนี้นะครับ ดูดิมีทั้งต้นจามจุรีต้น ใช่จามจุรีไหมฉำชานะ ก็ให้ร่มเงา ชุ่มเย็น มีต้นไม้อย่างนี้เห็นแล้วก็ สบายตา แล้วก็ธรรมชาติก็ทำให้ฟ้าฝนของเรา ตกได้ตลอดเช่นกัน เป็นปัจจัยที่เกื้อหนุนกัน เขาเรียกว่า เป็นการอิงอาศัยทางฟ้าเรียกว่ากฎ อิทัปปัจจยตา นะครับ อันนี้เรามาถึงทาง ที่เราจะไป เป้าหมายของเรา ก็คือ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเขาทุเรียน อันนี้ก็เป็นทางลัดเนาะ สวยงามครับธรรมชาติที่จังหวัดนครนายกก็ถือว่าเป็น เป็นเมืองในฝันสำหรับหลายๆคนที่ชื่นชอบธรรมชาติ เพราะว่าจังหวัดนครนายกนี่จะมีองค์ประกอบไม่ว่าจะน้ำไม่ว่าจะดินไม่ว่าจะเป็นฟ้าไม่ว่าจะเป็นภูเขาถ้าเป็นภาษาจีนก็ว่ามีฮวงจุ้ยครบองค์ประกอบ ถ้าใครมาได้อยู่อาศัย ได้สร้างที่พักที่อาศัย คนนั้นก็ถือว่าในตำราจีนก็ถือว่าเป็นคนที่ อยู่เย็นเป็นสุขทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองนะเนาะ องค์ประกอบในการสร้างถิ่นที่อยู่อาศัยทั้งมีทั้งภูเขามีทั้งแม่น้ำมีทั้ง แหล่ง ต่างๆที่เป็น ทิวทัศน์รอบข้างก็ถือว่าเป็นองค์ประกอบที่ครบมาก แล้งก็ไม่มาก น้ำก็มีพอ กินพอใช้แล้วธรรมชาติก็ยังอุดมสมบูรณ์ อยู่ การ มีน้ำจิตน้ำใจของชาวบ้านก็มีให้เห็น ก็ถือว่า ทั้ง น้ำใจ น้ำคำหมายถึงว่ามีน้ำคำต่อกันไม่ต้องมีคำพูดคำจาที่ ยังเอื้ออาทรกันที่ดียังมี การปรารถนาที่ดีต่อกันนะเนาะ ครับเรามาถึง ตรงสามแยกและช่วงนี้เขา เหมือน พระอาทิตย์เข้าร่มแล้วนะ ก็เลยดูท้องฟ้าแบบมืดๆหน่อย นี่แหละครับ เลยไม่พลาดที่จะเก็บมาฝากทุกท่านนี่แหละครับ ความงดงามอย่างนี้แหละครับจึง ไม่อยากพลาดที่จะเก็บมาฝาก ให้ท่านได้รับชมด้วยกัน นานๆที่จะได้ผ่านมาตรงนี้ก็จะเก็บ มาฝากเอาไว้เป็นอนุสเอาไว้ ชม บ้านเมืองก็มีการเจริญ ไปเรื่อยๆในทางวัตถุ แต่ว่าธรรมชาติก็ยังมีการอนุรักษ์ที่ดีเอาไว้อยู่ เราไปรอบเขาเนี่ย เป็นรถเรีย นะครับเรา เส้นทางด้านขวาเนี้ยก็จะสามารถไป โรงเรียนนายร้อย โรงเรียนเตรียมทหารได้ เส้นทางนี้สามารถสัมพันธ์ เดินทางไปสู่ จุดสำคัญสำคัญ ได้อยู่ อันนี้ก็เป็นทางเรียบของทุเรียนเขาทุเรียนแล้วก็ข้างๆก็มีต้นทุเรียน มีต้นส้มโอ มีกล้วย มีไผ่ ถือว่ามีความหลากหลายของธรรมชาติ ทั้งไม้ผลไม้เศรษฐกิจ ถ้าเป็น ภาษาโบราณเรียกว่ามีไม้แดก ไม้เศรษฐกิจไม้แดกหมายถึงว่าไม่ใช่เป็นภาษาหยาบนะภาษาโบราณก็เรียกว่า มีไม้แดกไว้ จะไม่อดตายไม้แดกหมายถึงว่า ก็มีไม้ผลนั่นเองเรียกว่าไม้ผล ไม้ที่เอาใช้มาบริโภคกิน เป็นปัจจัยสี่ในการเลี้ยงค้ำชูชีวิตคนโบราณเรียกว่าไม้แดก ปลูกอะไรอย่าลืมปลูกไม้แดกด้วยเขาว่าอย่างเงี้ยนะนะคนโบราณเขาจะว่าอย่างนั้น อ้าวครับตัวนี้ก็ เป็นทางโค้งขึ้นรอบๆข้างรอบเขา ขึ้น บรรยากาศสวยครับงามเทีเดียวนะครับสำหรับถนนหนทางแล้วก็ การเดินทางอย่างสะดวก ครับ ตรงนี้มุมตรงนี้สวย เหมือนกับเป็นช่องช่องเขา เป็นการผ่ากลางเขาตรงนี้มุมข้างหน้าก็จะเห็นศาลากลางจังหวัดนครนายก สวยมากแต่ว่ากล้องเรามันซูมไม่ได้ก็ไม่เลยนี่นะไปเห็นศาลาหลังคาของศาลากลางจังหวัดนครนายก แล้วก็รอบข้างนี้ก็จะมี คนที่อยู่ในกรุงเทพมหานครมา ซื้อที่แล้วทำบ้านพักที่พักผ่อน กันมากขึ้นเพราะในโซนที่ เขาพระระหว่างเกาะกระชายเขาผาละมีเนี่ย ช่วงนี้ยังธรรมชาติหรือว่าความงดงาม ในการสร้างที่อยู่อาศัย สร้างไว้พักผ่อนหรือว่าสร้าง อย่างไรก็ตามก็ เหมาะสำหรับการสร้างที่อยู่อาศัยนะครับข้างๆก็จะ ยัง สมบูรณ์ ธรรมชาติก็สมบูรณ์ นะครับ เรื่องหนทาง การสร้างก็ เห็นความ พัฒนา มากยิ่งขึ้นนะครับ อ๋อนี่ช้าๆนะ นะครับบรรยากาศที่เราพาทุกท่าน หลังจากเราเริ่มต้นมาจากที่เส้นศรีนาวา จนมาถึง เขาพระ โรงเรียนนายร้อยเส้นไปโรงเรียนนายร้อย โรงเรียนเตรียมทหารแล้วเรา ได้เก็บบรรยากาศ ข้างทางมาให้ท่านได้รับชม ถึงความเป็นธรรมชาติและถนนหนทางในการสัญจร ว่ามีความสะดวก แล้วก็เหมาะกับการท่องเที่ยวท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์หรือท่องเที่ยวธรรมชาติเป็นอย่างดี ด้วย ความลงตัวของธรรมชาติความงดงามเรา จึงสรรหา เราก็ได้เก็บมาฝาก ได้รับชมไปพร้อมๆกัน เราอยู่ในเมืองเราก็ ช่วงนี้การเดินทางไปไหนก็ค่อนข้างจะลำบาก การที่ได้เราเห็นธรรมชาติก็ สามารถที่จะช่วยบำบัด สร้างความรู้สึก หรือว่าสร้าง พลังกาย ทางใจของเราให้ สดชื่นมีชีวิตชีวามากขึ้นเมื่อ เราได้เห็นธรรมชาตินะครับเนาะ นี่ก็เป็น ที่พักผ่อนของคนในเมืองที่มาซื้อที่ สร้างเป็นฟาร์มหรือว่าเป็นการปลูกต้นไม้ปลูกผักสลัดต่างๆมากมาย นะครับบรรยากาศ ในช่วง บ่ายโมงนะครับช่วงนี้เวลานี้เป็นช่วงบ่ายโมง เราเก็บมาฝากทุกท่าน นี่เราก็ ใกล้จะถึงเป้าหมายของเราแล้วเราก็ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เกาะกระชายเนาะตรงไปนี้ก็จะ ไปโรงเรียนนายร้อย โรงเรียนเตรียมทหารมานี่ก็เข้า มาสู่เป้าหมายของเราแล้ว นี่นะครับ จึงไม่พลาดที่เราเก็บบรรยากาศ แบบวิถีบ้านๆมาฝากทุกท่าน นะครับเราเริ่มเข้าหมู่บ้านแล้ว เส้นทาง ไปสู่เป้าหมายของเรา ครับ นี่ก็ ชาวบ้านก็ปลูกกล้วยกันเยอะ กล้วยปลูกกล้วย เส้นนี้ก็ เป็นเส้นภายในหมู่บ้านอาจจะไม่กว้างหน่อย ก็ถือว่าเป็นทางในหมู่บ้านเนาะ การสัญจร การ คมนาคมอาจจะมี ต้องระมัดระวังกันหน่อยใช้ความเร็วไม่ได้ และเรามาถึงทะลุเส้นทางก็ เดี๋ยวป้า นะครับ นะครับบรรยากาศ ในช่วงบ่ายๆนี่เนาะ ช่วงบ่ายๆครับสำหรับ คลิปนี้ก็น่าจะพอสมควรแก่เวลาแล้ว ในการนั่งพาทุกท่านนั่งรถชมธรรมชาติ รอบๆทิวเขาถนนรอบๆทิวเขา แถวสาริกาแถวศรีนาวา แถวเขาพระก็พอสมควรแก่เวลา ก็ขอจบลงไว้ที่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากทุกท่าน อย่าลืมใครท่านทั้งหลายที่ท่านยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ขอ ท่านทั้งหลายฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครอบครัวพุทธเกษตรของดินของเราด้วยนะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ขอ อภัยณโอกาสนี้ด้วยก็ขอจบไว้ที่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับพุทธปู